ถ้าคุณเป็นสาวทำงานยุคใหม่ ที่ต้องรีบเข้าประชุมเช้าหลังอดนอนมาทั้งคืน หรือทำงานมาทั้งวันแล้วยังต้องไปออกงานต่อ วิถีชีวิตที่รีบเร่งทำให้คุณไม่มีเวลาดูแลตัวเอง โดยเฉพาะผิวหน้าที่ทิ้งปัญหาไว้อย่างมากมาย วันนี้เราขอแนะนำ Sun Mask นวัตกรรมความงามเพื่อสาวยุคใหม่ ให้คุณมีผิวหน้าสวยใสในเวลาแค่ 15 นาที สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าเหล่าดาราเนี่ยทำไมเขาถึงมีผิวหน้าที่ขาวกระจ่างใสไร้สิวและก็ไม่มีริ้วรอย แล้วเวลาอยู่ในวงการไปนานๆยิ่งสวยขึ้นทุกวันเลยนะคะเขามีเคล็ดลับอะไรหรือว่าเขามีคอร์สทำหน้าอะไรแพงๆวันนี้ค่ะเรามีเคล็ดลับนะคะความกระจ่างใสของผิวหน้าดารามาบอกกับคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราอยู่กับเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะสวยและก็เซ็กซี่มากๆเลยนะคะ เราอยู่กับน้องเพียวสุมาพรวันดีค่ะน้องเพียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห
<chuckles>
สวยมากเลยน้องเพียวผิวหน้าน้องเพียวดีมากเลยนะคะอย่างนี้เคยมีปัญหาด้วยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ โหจะบอกว่าแต่ก่อนหน้าเพียวไม่ใช่แบบนี้นะคุณพี่คือแบบว่าหน้าเนี่ยทั้งแบบมีสิวมีฝ้ามีกระจุดด่างดำแล้วก็ริ้วรอยเต็มเยอะมากๆทำให้เราเครียดไม่มีความมั่นใจเลยเพราะว่าคือทำยังไงก็ไม่หายจนกระทั่งมาเจอ
ค่ะ
Sun Mask Nano Bio Cellulose Mask เนี่ยนะคะคือแบบว่าเลิศมากเพราะว่าเพียวแปะแค่15นาทีคือเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย
ค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นั้นน้องเพียวเหรอคะ
<chuckles> ใช่ค่ะเพียวเองค่ะคุณพี่ค่ะจะบอกว่า15นาทีก่อนที่จะใช้
ค่ะ
Sun Mask เนี่ยคือแบบหน้าไม่ไหวมากคือแบบว่าใต้ตามันมีแต่รอยคล้ำมีจุดด่างดำคือมีริ้วรอยเยอะมากเครียดเลย
ค่ะ 15 นาทีเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมปิ๊งแต่งหน้าแล้วสวยเป็นแบบนี้เลยนะคะน้องเพียวโหอย่างนี้พี่อยากจะเห็นละเป็นยังไง
สวยขึ้น <chuckles> ใช่ค่ะ ค่ะ แบบนี้ต้องมาดูกันค่ะเดี๋ยวเพียวแกะให้ดูนะคะอันนี้คือจะเป็นแบบว่าเนื้อเจลของมาร์กนะคะนิ่มมากคุณพี่ลองสัมผัสดู
ค่ะ ค่ะ ขอจับนิดนึงเออนุ่มจังเลยเอ๊ะแล้วอย่างนี้เราวิธีการใช้เราใช้ยังไงคะน้องเพียว
อ่า นุ่มมาก ไม่ยากเลยค่ะเดี๋ยวพาไปดูค่ะขั้นตอนแรกนะคะดึงแผ่นมาร์กชิ้นแรกออกค่ะ นำแผ่นมาร์กชิ้นที่2วางบนผิวหน้าค่ะ ดึงแผ่นมาร์กชิ้นที่3ออกค่ะ ทิ้งมาร์กไว้15นาทีค่ะแล้วค่อยลอกออกโดยไม่ต้องล้างหน้าค่ะ
ด้วยเทคโนโลยี Bio Cellulose Mask ช่วยให้ Sun Mask แนบสนิทกับผิวหน้าด้วยเส้นใยขนาดนาโนที่เล็กกว่าเส้นใยพืช 100 เท่าจึงกักเก็บน้ำและสารออกฤทธิ์ได้มากกว่ามาร์คทั่วไป 300 เท่าและซึมสู่ผิวได้มากกว่าเห็นผลเร็วเพราะแทรกซึมลงสู่ผิวหนังลึกกว่า 53 เท่า โอ้โห ดูวิธีการใช้แล้วใช้ง่ายมากเลยนะคะ ไม่เหมือนกับมาสก์เดิมๆที่เราเคยใช้เป็นแบบมาสก์กระดาษ
ค่ะ
คือมันจะไม่พอดีกับผิวหน้าเราเนาะ
ค่ะ
แล้วก็แห้งแล้วก็หลุดลอกออกได้ง่ายมากๆ แต่ตัว Sun Mask เนี่ยดีกว่าเยอะเลยนะคะน้องเพียว
ใช่ เพียวใช้ครั้งแรกนะคะรู้สึกได้เลยว่ามันเกาะหน้าได้ดีมากๆนะคะแล้วก็แบบว่าออกมาสนิทกับหน้าเราเลยค่ะคุณพี่มันทำให้เรามีเวลาว่างนะคะไม่ว่าจะเป็นคุยโทรศัพท์หรือว่าอ่าน magazine นะคะคือไม่เสียเวลาเราเลยที่สำคัญเนี่ยผลลัพธ์หลังจากการใช้นะคะรู้ได้เลยว่าหน้าเราใสขึ้นจริงค่ะ
แล้วในมาร์กอันเนี้ยค่ะ พี่สงสัยว่าเขามีอะไรดีคะเขาถึงมาร์กภายใน 15 นาที แล้วก็ขาวกระจ่างใสไร้สิวแบบหน้าน้องเพียวเนี่ยค่ะ
ค่ะที่เห็นผลได้เร็ว15 นาทีนะคะต้องยกความดีให้กับนี่เลยค่ะเซลล์ต้นกำเนิดจากแอปเปิลนั่นเองนะคะเป็นแอปเปิลสายพันธุ์พิเศษคุณพี่ค่ะนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ
อ๋อแอปเปิลเนี่ยเหรอคะ
แอปเปิลเนี่ยนะคะมีสเต็มเซลล์อยู่เยอะมากๆพอเรานำสารมันมาใส่ใน Sun mask เนี่ยมันเข้าไปฟื้นฟูบำรุงเซลล์ผิวหน้าของเรานะคะให้เนียนขาวกระจ่างใสได้เลิศมากๆเลยค่ะที่สำคัญนะคะให้ผลใกล้เคียงกับการทำเลเซอร์หรือว่า IPL ค่ะดีกว่าหรือว่าเห็นผลเร็วกว่าคอลลาเจนและก็สารในกลุ่ม antioxidant ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์ต่างยืนยันว่าเซลล์ต้นกำเนิดแอปเปิลช่วยผลิตเซลล์ใหม่และทดแทนเซลล์ที่ถูกทำลายในแบบเซลล์ซ่อมเซลล์ ฟื้นฟูและชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิว ลดเลือนริ้วรอย ร่องลึกและตื้นขึ้นจนสังเกตได้ ทำให้ผิวหน้าเนียนและตึงกระชับ นุ่ม ชุ่มชื้น และขาวกระจ่างใสอย่างรู้สึกได้ใน 15 นาที โอ้โห ตอนนี้เรามีตัวช่วยที่ดีขนาดนี้เลยนะคะ ใช้ง่าย เห็นผลเร็ว แล้วก็ไม่แพงอีกด้วยค่ะ รวมถึงปลอดภัยนะคะ เพราะว่ามีสารสกัดจาก Apple Stem Cell จากธรรมชาติค่ะ แล้วสาวๆจะรออะไรล่ะคะ เพราะฉะนั้นรีบโทรศัพท์กันเข้ามาเลยนะคะ ที่หมายเลขที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอเลยค่ะ วันนี้เราสองคนคงต้องขอลาไปก่อนนะคะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Sun mask 1 กล่องมี 4 ซอง ใช้ได้ 1 เดือน ราคาปกติกล่องละ 1,560 บาท พิเศษสุดๆ ซื้อ Sun mask 3 กล่องแถมฟรีทันที 1 กล่อง ในราคา 4,680 บาทเท่านั้น ของพรีเมียมระดับเคาน์เตอร์แบรนด์ราคาประหยัดต้อง Sun mask ค่ะ